ทุกคนหลังจากเมื่อวานที่เรามาสักเลย เอารอยสักมาโชว์ใช่ไหมนี่ แต่ตอนนี้คือเราอยากลบแล้วทำยังไงนะทุกคนมันมันมีวิธีการลบนะคะ ก็คือเอ่อเราอะไปเห็นในคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ที่เราแบบฉีดแบบทำความสะอาดล้างมือก็ได้นะหรือว่าเราจะใช้แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะทุกคนเออหาสำลีมาสักอันนู่นนั่นนี่แล้วก็ เราก็เช็ดไปเลยนะคะ เช็ดไปเลยค่ะทุกคน เห็นไหมมันเริ่มมันเริ่มออกแล้ว เมื่อวานนี้คืออยากลองแบบ อยากลองสัก ไม่ใช่อยากลองสัก อยากลองติดสติกเกอร์เล่นๆนะเพราะว่า เริ่มแรกนะสั่งนะคะนะสั่งลายสักมาติดนะคะ มันก็เลยแบบแถมมา แถมมากับลายสักนะคะ เป็นลายลาบูบู แล้วเธอน่ารักก็เลยแบบเอออยาก อยากลองติดนะคะ นี่เป็นสติกเกอร์ลบได้ค่ะทุกคนเห็นไหมเราได้อันนึงนะคะ แล้วก็น้องหลานนะคะ หลานชายสองคนนะคะ ได้คนละอันนะคะ เราเป็นหัวหน้าแก๊งลาบูบู แต่ตอนนี้เราลาออกจากการเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วนะคะ นี่ทุกคน เออเลิศคือตอนแรกก็อยากอยากให้มันอยู่นานๆ หลังจากที่น้องชายพูดว่า มันจะติดยุ่นสิประมาณสองอาทิตย์ได้ใหญ่แบบเออเอ้ยสองอาทิตย์นะคะไม่ไม่อยากให้มันอยู่ถึงนานขนาดนั้นนะคะเลยโอ้ยแดงมาก ก็เลยแบบไป search หาใน ไป search หาในในอะไรนะ ใน Google นะคะว่าเออมีวิธีไหนบ้างนะคะ ที่เราจะลบสติกเกอร์ลาย tattoo ออกได้นะคะก็คือนี่แหละเขาบอกว่าให้หาสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะออกแล้วนะคะทุกคนนี่เมื่อกี้เมื่อกี้ก็คือรอยแขนข้างนี้นะคะ ที่แบบติดสติกเกอร์ไป ตอนนี้ลบออกแล้วนะคะ ก็เลยแบบโอ้แดงเถือกนิดนึงนะแดงจริง นี่แหละทุกคนแล้วก็นี่แหละมันมีวิธีการลบได้นะคะ แบบถ้าใครเออไม่ชอบลายสมมติว่าไม่ชอบลายหรือว่าเออไม่อยากให้มันอยู่นานๆอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ใช้แอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าเออสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดล้างมือได้โอเคค่ะบ๊ายบาย